เอาละค่ะ งั้นเรามา unbox แกะกล่อง Huawei P เก้า Plus กันเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยพอดูตัวกล่องนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามีโลโก้ Leica แล้วก็เขียนว่า Dual Camera ก็คือมีกล้องจาก Leica แล้วก็มีมาถึง สอง กล้องด้วยกันนะคะ แล้วก็ถ้าพลิกมาด้านนี้ก็จะมีพวกบาร์โค้ดนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมี อี เอ็ม ไอ หนึ่ง แล้วก็ อี เอ็ม ไอ สอง คือจะมีสอง อี เอ็ม ไอ นะคะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยมันสามารถใส่ได้สองซิม ก็เลยมีสอง อี เอ็ม ไอ เนอะ แล้วก็มีพวกสเปคนะคะต่างๆ เขาเรียกเป็นโมเดลเขียนไว้ วันนี้ที่เราจะมาแกะกล่องรีวิวกันก็คือสี H Gold นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้สเปคนะคะ แรม สี่จิก แล้วก็รอม หกสิบสี่จิกนะคะ โอเค นี่ก็เป็นรอบกล่องก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ดูขาวสะอาดสะอ้าน ดูเรียบเรียบดี พอเปิดมาก็จะเจอ Huawei P เก้า Plus นะคะ นอนรออย่างสวยงามอยู่ในกล่องนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็อ่า อันนี้ตัวเครื่องใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะคะว่าภายในกล่องเนี่ยมีอะไรมาให้บ้าง อันนี้ก็เปิดมานะคะ อีกชั้นหนึ่งมันก็จะมีอุปกรณ์เสริมที่ให้มานะคะ ด้านนี้จะเป็นคู่มือ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นหูฟัง ด้านล่างของหูฟังที่ใส่มาก็จะเป็นสาย ยู เอส บี สายชาร์จนะคะ เป็น Type C ค่ะ ไม่ต้องพลิกหน้าหลังนะคะ อันนี้ก็ชาร์จได้เลย แล้วก็อันนี้เป็นหัวชาร์จหรือว่าอะแดปเตอร์นั่นเอง อ่า ลองแกะให้ดูแบบเร็วๆนะคะอ่า หัวชาร์จค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีแบบนี่เป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี นะคะ Type C สองหัว ก็ใช้สะดวกขึ้นเนาะ จะพลิกหน้าหลังซ้ายขวาก็คือชาร์จได้เลย อ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นหูฟังนะคะ อ่ะ หูฟังแบบไหน in ear หรือเปล่า ตื้อดือ เป็นหูฟังแบบนี้นะจ๊ะ เขียนด้าน left right มานะคะ แล้วก็มีคู่มือ เฮ้ย แล้วก็มีเคสมาให้เลยด้วยนะคะ ก็ อ่า เดี๋ยวลองใส่ เนี้ย เป็นเคสใส มาให้เลย เย่ ไม่ต้องไปหาซื้อแล้วนะคะ แล้วก็มีคู่มือเนาะ Quick Start Guide นะคะ โอเค แต่ไม่มีภาษาไทยนะ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องที่พอแกะกล่องมาปุ๊บเนี่ย เขาก็จะห่อพลาสติกแบบนี้มาให้นะคะ ซึ่งมันก็จะเขียนว่า Huawei P เก้า Plus ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นสี่ฟังก์ชันหลักๆนะคะ เด็ดๆของตัว พี เก้า Plus ก็คือแน่นอนว่าเป็น Leica Dual Camera นะคะ แล้วก็มีเป็น Unibody แบบเนี่ย Symmetric Metal นะคะ แล้วก็เป็น Fast Charge ซึ่งมีแบตเตอรี่ความจุ สามพันสี่ร้อย แอมป์ แล้วก็นี่ อันนี้เนี่ยใน Huawei พี เก้า จะไม่มีนะคะ แต่ใน พี เก้า Plus เนี่ยมีก็คือตัวนี้เลย Press Touch Screen นะคะ แล้วก็ อ่า อันนี้เป็นปุ่ม ปึ๊บ เป็นปุ่ม power นะคะ ตรงปุ่ม power เนี่ยมันจะเป็นแบบ มีสีแดงๆล้อมรอบด้วย เออ เก๋ๆดี แล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม power นะคะอันนี้ปุ่ม power ใช่ไหม แล้วก็นี้เป็นปุ่ม volume นะคะ แล้วก็ด้านหลังตัวนี้เนี่ยจะมี เอ็น เอฟ ซี ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องที่ใส่ซิมการ์ด นะคะ